มีค่าค่าจ้าง
ใช่ยาไหมยา
โอ้ย
อ๋อแบ่งสีอะ ผู้กองหนุ่มมันคิดอันนั้น อืม อ๋อยา แกะมาเทมาดูเลย สามแพ็คที่แท่งสามแพ็คนะ สามแพ็ค
สามสิบ โอ้ยไม่ถึง สองแพ็ค
สองแพ็ค
หกสี่ยี่สิบสี่
ที่
ยี่สิบสี่บวกสี่เป็นยี่สิบแปด
เจ็ดสามยี่
สองหมื่นแปด
เจ็ดสามยี่สิบ สามยี่สิบเอ็ด